สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ วันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมือง ได้ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทาน วัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลฟ้าหวนนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง พระหรือนักบวช และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงการนัดหมายฉีดวัคซีนได้ค่ะเรามีการให้บริการทั้งหมดในวันนี้นะคะ สี่สิบ โดสด้วยกันค่ะ ซึ่งเราให้บริการทั้งในสถานบริการ และให้บริการในชุมชนสำหรับผู้ที่ไม่สามารถมารับบริการในสถานบริการได้ ตอนนี้นะคะเราให้บริการในสถานบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะ เราจะไปให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทาน กับกลุ่มผู้พิการและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในชุมชนกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านของกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปและมีโรคประจำตัวค่ะ ซึ่งท่านไม่สามารถไปรับบริการที่สถานบริการของเราได้นะคะ เราก็จะมาทำการฉีดวัคซีนพระราชทานให้ท่านอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กระบวนการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราเลยค่ะ
ว่าผ่านสามสิบนาทีแรกค่ะจะให้สังเกตอาการตามนี้ว่ามีอาการผิดปกติหยังบ่เนาะแต่ถ้ามีอาการผิดปกติ ก็ให้ฟ้าวแจ้งหมอ
ทำนั่นล่ะบ่เจ็บเออแล้วล่ะ
กำลังใจหลาย
ได้ก็สิได้แข็งแรงดี
กำลังใจเยอะแยะเออ
พอเป็นหยังเฉยเลยเออดีแล้วล่ะเดี๋ยวมาสั่ง
แล้วยังไงคะ
โอ้ยยังจะสิ
ได้ก็สิแลน แข็งแรง
เก่งเก่งเก่งแข็งแรง
กินน้ำหลายๆด้วยค่ะไปหนา การผิดปกติให้ซอยเบิ่งยายเนาะจ้ะอันนี้เป็นใบสังเกตอาการจ้ะเมื่อมีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มวัคซีนพระราชทานเนาะเมื่อนี้เป็นเข็มแรกค่ะฉีดแล้วต้องสังเกตอาการผิดปกติสามสิบนาทีเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าผ่านสามสิบนาทีไปบ่เป็นหยังจะให้สังเกตอยู่นี่มันจะมีตารางจ้ะวันที่หนึ่งวันที่เจ็ดแล้วก็สามวันที่สามสิบเนาะแต่ว่ามีมีอาการปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดบอไข้บอปวดศีรษะเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงปวดกล้ามเนื้อคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียผื่นหรือมีอาการอย่างอย่างอื่นบอเนาะจ้ะให้ให้ฟังมันจะมีวันที่หนึ่งวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สามสิบเนาะจ้ะอันนี้เป็นบัตรนัด เมื่อนี้ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มบัดนี้เข็มที่สองจะอีกหนึ่งตุลาเนาะบัตรนัดก็จะให้เก็บไว้จ้ะบัดที่ฮอดมื้อนัดเดี๋ยวหมอก็สิออกมาฉีดให้คือเก่าเนาะจ้ะ
เมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว คือ เก้าสิบหก มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้น
สำหรับภารกิจการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมือง ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมืองขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะคะ ร่วมลงทะเบียนแสดงความจำนงขอรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมือง หรือประสานไปที่อสมในเขตรับผิดชอบของท่าน หรือผู้นำชุมชนแต่ละหมู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ